สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยมารีวิวนะคะผลิตภัณฑ์ดูแลสิวค่ะ ซึ่งก็คือนะคะครีมแล้วก็เจลแต้มสิวค่ะของ TOMEI ค่ะ รูปร่างหน้าตาก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ กล่องเล็กนี่นะคะก็คือเป็นเจลนะคะ แล้วก็กล่องใหญ่เป็นครีมนะคะ ใช้ยังไงนะคะ แตกต่างกันยังไงนะคะ มีคำเคลมว่าอะไร เรามาดูกันก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวพลอยจะอธิบายให้ฟังนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวกันนะคะ ตัวนี้นะคะข้างกล่องเนี่ยเขาก็เขียนว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ดูแลผิวหน้านะคะ ช่วยให้ผิวหน้าที่มีปัญหาจากสิวแบบ เจ็ด ประการในหนึ่งเดียวนะคะ พร้อมทั้งช่วยบำรุงนะคะ ผิวให้ดูกระจ่างใสนะคะ ช่วยลดเลือนจุดด่างดำที่เกิดจากสิว อุดมไปด้วยสารสกัดธรรมชาตินานาชนิดที่อ่อนโยน และไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหน้านะคะ เนื้อครีมบางเบาซึมซาบลงผิวได้ดี ไม่เหนียวเหนอะหนะ จึงสามารถใช้ได้บ่อยตามต้องการนะคะ ขึ้นอยู่กับ บุคคลและสาเหตุการเกิดสิวด้วยนะคะ วิธีใช้เนี่ยก็คือล้างหน้าให้สะอาดนะคะ หลังจากผิวสะอาดแล้วเนี่ยเราก็ใช้ ครีมตัวนี้นะคะ ทาบริเวณที่เป็นสิวนะคะ เช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะ แล้วก็มีคำแนะนำด้วยนะคะว่าเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยควรใช้ TOMEI Anti-Acne Cream เนี่ยตั้งแต่เริ่มเป็นสิวในระยะแรกๆนะคะ แล้วก็สามารถใช้ครีมซ้ำได้นะคะ ระหว่างวันค่ะ ก็นี่คือรายละเอียดของแบบครีมนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นที่เป็นแบบเจลเนี่ยนะคะ ก็เป็นยาปฏิชีวนะนะคะ จะช่วยฆ่าเชื้อนะคะ สิวที่อักเสบนะคะ ตัวนี้นะคะมีส่วนประกอบก็คือคลินดาไมซินนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ทาบางๆนะคะ หรือว่าจะใช้คู่กันก็ได้นะคะ ตัว ครีมเนี่ย ก็จะมีหลอดข้างในเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็บีบเอานะคะ สามารถเปิดได้ตรง ข้างบนนี้เลยนะคะ แล้วก็บีบออกจากรูตรงนี้นะคะ แล้วก็ปิดได้นะคะ ส่วนตัวเจลเนี่ยก็จะเป็นหลอดอย่างนี้นะคะ ข้างใน กล่องเป็นแบบนี้อ่า แล้วก็เปิดฝานะคะ นี่ฝาข้างในเป็นแบบนี้
เนื้อผลิตภัณฑ์แบบครีมนะคะ เป็นสีขาวค่ะ ส่วนแบบเจลนะคะ ก็จะใสๆไม่มีสีค่ะ เกลี่ยง่ายนะคะ ไม่เหนียว ซึมซาบได้รวดเร็ว และสามารถแต่งหน้าทับได้ทันทีค่ะ
แล้วปริมาณเนี่ยทั้งแบบครีมแล้วก็แบบเจลนะคะ ก็เท่ากันนะคะ นั่นก็คือ ห้า กรัมนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้มาดูนะคะ ในเรื่องของผลการทดลองนะคะ ว่าพลอยใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วพลอยก็มีรูปนะคะ ก่อนใช้แล้วก็หลังใช้ให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ เพื่อนๆจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ หลังจากที่ได้ทาตัวนี้นะคะ เพราะว่าพลอยเนี่ยใช้จริงๆนะคะ พอได้มาเนี่ยสิวขึ้นทันทีเลยนะคะ รู้งานมากๆนะคะ ก็เลยทำให้ได้รีวิวให้เพื่อนๆดูเร็วนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ดูรูปก่อนใช้แล้วก็หลังใช้ค่ะ ก่อนใช้เนี่ยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าพลอยเนี่ยเริ่มเป็นสิวอักเสบนะคะ แล้วก็เป็นหนองด้วยนะคะพลอยก็เลยใช้แบบเจลค่ะทาไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยแบบครีมนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าจะทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยดีขึ้นนะคะ ดังนั้นก็เลยจัดทั้งสองตัวเลยนะคะ ก็ตอนทาไปเนี่ยความรู้สึกตอนทาเลยนะคะ ไม่แสบไม่คันเลยค่ะ คือไม่รู้สึกเลยนะคะ แล้วก็ตัวเจลกับครีมเนี่ยก็ซึมลงได้เร็วมากนะคะ วันต่อมาค่ะก็รู้สึกว่าเออสิวเริ่มดีขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆยุบค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ยุบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าสิวเนี่ยอักเสบเยอะอยู่นะคะพลอยก็ทาทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะ สักวันที่สามค่ะ สิวนะคะก็หายอักเสบนะคะ แล้วก็ยุบลงไปหมดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ รอยแผลเนี่ยก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งนะคะ รอยดำไว้มากค่ะ เทียบกับปกติที่เวลาพลอยเป็นสิวเนี่ยรอยดำจะชัดแล้วก็ลึกมากนะคะพลอยเป็นคนที่น้ำเหลืองไม่ดีค่ะ ดังนั้นเนี่ยเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ โดนแบบว่าโดนหญ้า โดนกระดาษ โดน เอ่อ ยุงกัดเนี่ยจะทิ้งรอยไว้แบบน่าตกใจมากนะคะ จนบางคนถามว่าไปโดนอะไรมานะคะ เพราะว่าโดนอะไรก็เป็นรอยหมดเลยนะคะ พอดูรูปหลังจากใช้ของ TOMEI ไปเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าผิวบริเวณรอบๆสิวนะคะ ไม่มีการลอกนะคะ แล้วก็สิวเนี่ยยุบไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ได้แบบมีหัวซ่อนอยู่นะคะ ผลิตภัณฑ์บางอย่างที่พลอยเคยใช้นี่นะคะ ทาไปแล้วก็ เหมือนจะหายนะคะ แล้วก็ขึ้นมาอีกนะคะ ว่ามีการอักเสบซ้ำซ้อนนะคะ ขึ้นมาอีก แต่อันนี้คือหายสนิทจริงๆนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณนึงนะคะ ไม่ได้หายภายในวันเดียว แต่ว่าหายสนิทจริงๆค่ะ แล้วก็ไม่กัดผิวนะ แล้วก็ไม่ทิ้งรอยไว้ด้วยนะคะ เป็นคุณสมบัติที่ดีมากๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะที่อ่านหลังกล่องให้ดูนะคะ ว่าเขามีคุณสมบัติ เจ็ด ประการนะคะ เจ็ด ประการนั้นมีอะไรบ้าง แล้วก็ทำได้ตามคำเคลมไหมนะคะ เดี๋ยวพลอยจะแถลงไขให้ดูนะคะ หนึ่งนะคะ ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวนะคะพลอยก็ติ๊กถูกให้ค่ะ เพราะว่าไม่มีการอักเสบเพิ่มขึ้นนะคะ สองค่ะ ลดอาการบวมแดงที่เกิดจากการอักเสบของสิวนะคะ ก็อันนี้ก็ติ๊กถูกให้ค่ะ ก็ค่อยๆลดลงนะคะ หมายถึงอาการบวมแดงนะคะ ก็ค่อยๆลดลงตามลำดับค่ะ แล้วก็สามค่ะ ลดความมันที่เป็นสาเหตุการเกิดสิวนะคะ ตรงบริเวณที่เป็นสิวเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการบวมเพิ่มนะคะ แล้วก็ไม่มันนะคะเอ่อโอเคค่ะ ก็ถูกต้องนะคะ แล้วก็สี่นะคะ ผลัดเซลล์ผิวเพื่อลดการอุดตันของรูขุมขนนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเวลาที่เราเป็นสิวนะคะ มันจะมีสาเหตุหลายสาเหตุมากนะคะ สาเหตุหนึ่งก็คือการที่เกิดการอุดตันของรูขุมขนนะคะ น้ำมันใต้ชั้นผิวหนังเนี่ยผลิตออกมามากเกินไป แล้วก็ไม่มีทางระบายออกนะคะ ทำให้รูขุมขนอุดตันนะคะ บางทีติดเชื้อนะคะ แล้วก็เกิดการอักเสบขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็โอเคค่ะ ติ๊กถูกนะคะ ต่อมานะคะ ห้านะคะ บำรุงผิวกระจ่างใสเพื่อลดการเกิดรอยแผลเป็นจากสิวนะคะ ตัวนี้นะคะ นอกจากผิวจะไม่ลอกแล้วนะคะ ก็ ทำให้แผลเป็นที่เป็นสิวเนี่ยจางลงเร็วด้วยนะคะ เนี่ยค่ะพลอยจะเป็นแผลตรงนี้นะคะ หมายถึงตรงที่เป็นสิวนะคะ แต่ว่ามันจะไม่เป็นแผลเป็นนะคะ มันจะมีรอยดำเหลืออยู่นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าพลอยเป็นคนที่น้ำเหลืองไม่ดีนะคะ อาจจะต้องใช้เวลารักษาตัวเองนิดนึงนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยบางทีเนี่ยพลอยใช้ครีมแต้มสิวบางตัวแรงมากนะคะ มันก็จะทำให้ เป็นรอยแผลเป็นนะคะ เป็นผิวด้านๆเลย แล้วก็ผิวลอกนะคะ แบบน่าเกลียดเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่มีอาการใดๆเลยนะคะ ก็เหมือนแบบไม่ได้เป็นสิวมาก่อนนะคะ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งแต่งหน้ากบยิ่งไม่เห็นเลยนะคะ หกนะคะ ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื่นไม่แห้งลอกนะคะ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ว่าผิวตรงที่เราทาครีมแล้วก็เจลลงไปเนี่ยไม่ลอกเลยนะคะ แล้วก็เจ็ดค่ะ กระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็สมานผิวค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ ก็อาจจะสังเกตยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าถูกนะคะ เพราะว่าผิวเนี่ยได้รับการสมานนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณรอบๆเนี่ยก็ไม่มีอาการ อักเสบเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เหมือนแบบรูขุมขนมันก็ดูโอเคขึ้นนะคะ กระชับขึ้น แล้วก็ไม่มีอาการเป็นสิวซ้ำซ้อนนะคะ คือหายแบบหายสนิทจริงๆนะคะ เอาละค่ะ ก็นี่เป็นความคิดเห็นนะคะ ผลจากการทดลองของพลอยนะคะ แล้วครีมกับเจลแต้มสิวของ TOMEI เนี่ยเขาก็มีคอนเซปต์ด้วยนะคะว่า เหมือนมีหมออยู่กับตัวนะคะ ไม่ต้องกลัวเป็นสิวค่ะ นั่นก็หมายความว่าถึงจะมีสิวขึ้นมานะคะ เวลาทาไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนไม่มีนะคะมาก่อนนะคะ ก็แบบว่าเราสามารถรักษาได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปฉีดนะคะ หรือว่า ใช้สารเคมีที่รุนแรงนะคะ ทำให้ผิวเราเนี่ยไม่ลอกด้วยนะคะ เหมือนมีหมอมีผู้เชี่ยวชาญมาดูแลเราเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะพลอยก็ถ้าให้ เอ่อสิบเต็มนะคะพลอยให้สิบเลยนะคะ เพราะว่าโอเคว่ามันอาจจะใช้ระยะเวลาที่หายช้านิดนึง ซึ่งแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนอาจจะคาดหวังนะคะว่าอยากให้สิวหายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องดูอาการนะคะ ดูความรุนแรงของสิวที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ว่าสามารถทำให้หายได้เร็วแค่ไหนนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยแบบว่าบำรุงรักษาอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะได้ผลช้าเร็วไม่เท่ากันนะคะ แต่ละคนค่ะ แล้วทั้งหมดนะคะก็เป็นรีวิวผลิตภัณฑ์นะคะ ครีมแล้วก็เจลแต้มสิวนะคะของ TOMEI นะคะ พอมีการใช้จริงๆนะคะ ดูได้เลยจากหลอดนะคะที่มีการบีบนะคะ แบบนี้เลยเห็นไหมคะ คือใช้จริงๆนะคะ ตรงบริเวณคางนะคะ อย่างที่เห็นในภาพนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ก็หวังว่ารีวิวนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ โดยเฉพาะใครที่กำลังหาผลิตภัณฑ์นะคะ ดูแลสิวอยู่นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองดูครีมแล้วก็เจลแต้มสิวของ TOMEI ตัวนี้นะคะ พลอยเองก็ชอบมากๆเลยนะคะ ปัญหาสิวนะคะ ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ดูแลแต่เนิ่นๆนะคะ ก็จะมีปัญหาตามมานะคะ ทั้ง รู้สึกไม่ดีนะคะ ติดเชื้อนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดแผลเป็นได้ในอนาคตนะคะ ทำให้เวลาเราแต่งหน้าหรือว่าเราออกไปพบผู้คนเนี่ยเราเกิดความไม่มั่นใจได้นะคะ ค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่เพื่อนๆดูรีวิวกันนะคะ แล้วก็ใครอยากจะหาซื้อสองตัวนี้นะคะ ก็หาซื้อได้นะคะ ตามรูปภาพนะคะ ที่พลอยจะขึ้นให้ถัดไปเลยนะคะ ว่ามีที่ไหนบ้างนะคะหลายมีหลายที่มากๆเลย
สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ tomei acne dot com และ Facebook ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โทเมอิ ดอท แอคเน่ ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมรีวิวค่ะ สวัสดีค่ะ